สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาดูวิธีแบ่งฉากหรือว่าแยกรูปออกจากกันแบบนี้นะคะ ทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ กดไปที่แก้ไขค่ะ ไปที่โปรเจกต์ใหม่ เลือกรูปที่เราต้องการ เราจะเลือกมาสองรูปนะคะ รูปแรกเราจะทำให้เป็นภาพซ้อนนะคะ โดยกดไปที่รูปแล้วก็เลื่อนหาคำว่าภาพซ้อน ที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปลูกศรไขว้ แล้วรูปก็จะสลับมาอยู่ด้านล่างกลายเป็นภาพซ้อนนะคะ ส่วนภาพด้านบนก็จะเป็นภาพหลัก กดไปที่ภาพซ้อนแล้วเลือกคัดลอก เราก็จะได้รูปเพิ่มมาอีกหนึ่งรูปนะคะ จะเป็นภาพซ้อนสองรูปแล้วก็ภาพหลักหนึ่งรูป จากนั้นกดไปที่ภาพซ้อนด้านล่าง แล้วเลือก Mask หมุนเส้นสีเหลืองให้อยู่ในแนวตั้งฉาก เก้าสิบ องศา ให้ลูกศรนะคะอยู่ฝั่งซ้ายหรือขวาก็ได้ จากนั้นเลื่อนวงกลมที่อยู่บนเส้นสีเหลืองลงมาจนสุดขอบด้านล่าง จากนั้นกด Keyframe ในจุดเริ่มต้น แล้วเลื่อนไป กด Keyframe ในจุดสิ้นสุด แล้วกดไปที่ Mask เลือกหมุน แล้วเลื่อนให้เส้นสีเหลือง กวาดมาทางตรงข้ามกับลูกศร เลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเส้นสีเหลืองจะอยู่ในแนวนอน จากนั้นก็กดไปที่ภาพซ้อนภาพบน ขั้นตอนจะทำเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะแตกต่างกันตรงที่ลูกศรนะคะ จะหันไปคนละฝั่งกับภาพที่แล้ว แล้วกวาดเส้นสีเหลืองมาฝั่งตรงข้ามกับลูกศรนะคะ เสร็จแล้วก็ลองกดเล่นดูค่ะ แล้วเราก็จะได้ฉากสวยๆแบบนี้ในคลิปวิดีโอของเรา เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะ